จากเกมเมอร์สู่เทรดเดอร์มืออาชีพ เคยสงสัยไหมว่าทำไมเทรดเดอร์ในธนาคารใหญ่ๆ หรือ Hedge Fund ไม่เคยใช้เงินตัวเองเทรด Michael Katz อดีต Floor Trader เผยว่าการเทรดด้วยทุนคนอื่น คือหัวใจของการเทรดให้รอดในระยะยาว เพราะเมื่อใช้เงินตัวเอง เราจะผูกพันกับเงินมากเกินไป ตัดสินใจด้วยอารมณ์ แต่พอใช้เงินคนอื่น เราจะตัดสินใจด้วยเทคนิคและเหตุผลมากขึ้น ไมเคิลเริ่มต้นจากการเป็นเกมเมอร์ที่ชอบความเร็ว มาเป็นเทรดเดอร์ Scalping ใน Time Frame หนึ่ง นาที ใช้ Price Action ดู Volume และ Demand Supply สิ่งที่ทำให้เขาอยู่รอดในตลาดมา ยี่สิบ กว่าปีคือ การไม่ใช้ Hard Stop Loss แต่มี Mental Stop บวก Position Sizing กับ Scaling In Out เขาเคยเสียเงิน เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ในครั้งเดียว กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้เขาจริงจังกับการจัดการความเสี่ยงมากขึ้น เขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จในการเทรดมักจะนิ่ง มีวินัย และขยันจดบันทึกสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ เขาแนะนำให้มองการเทรดเป็นธุรกิจไม่ใช่การพนัน เป้าหมายไม่ต้องสูงหลายล้านดอลลาร์ แค่ สองถึงห้าหมื่น ต่อเดือน ก็เปลี่ยนชีวิตได้แล้ว และอย่าลืมใช้ Prop Firm แทนที่จะเสี่ยงด้วยเงินทุนของตัวเอง เพราะนั่นคือสิ่งที่เทรดเดอร์มืออาชีพทั่วโลกทำกัน ถ้าอยากรู้เคล็ดลับการเทรดของมืออาชีพมากขึ้น กดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อเรียนรู้และพัฒนา skill การเทรดไปด้วยกันครับ